สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ ในระดับชั้นอนุบาลสามกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้หน่วยอากาศน่ารู้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เด็กๆ คุณครูก็มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะในยามเช้า มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ เรียนรู้หน่วยอากาศน่ารู้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของอากาศกับคุณครูมนค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูมนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของอากาศ อากาศเป็นสสารชนิดหนึ่ง มีอยู่รอบตัวเราทุกแห่งหน มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ อากาศเป็นสิ่งจำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆค่ะ ลักษณะของอากาศ หนึ่ง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีรส สอง มีตัวตน และสัมผัสได้ สาม มีน้ำหนัก สี่ ต้องการที่อยู่ และ ห้า มีแรงกระทำต่อวัตถุทุกทิศทางด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของอากาศนะคะ อากาศก็จะประกอบไปด้วยก๊าซออกซิเจน และก๊าซไนโตรเจนนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องลักษณะของอากาศ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าลักษณะของอากาศนั้นเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทดลอง ไปเรียนรู้กับคุณครูบูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูบูนะคะ วันนี้นะคะครูบูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำงานประดิษฐ์อยู่หนึ่งอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับ ว่าอากาศสามารถนำสิ่งนี้ที่ครูบูจะทำนี่ลอยอยู่บนอากาศได้หรือเปล่า เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูบูจะพาเด็กๆทำอะไร อ่ะมีอุปกรณ์แค่หนึ่งอย่างเอง อ่าเก่งมากค่ะ วันนี้นะคะครูบูจะพาเด็กๆนะคะ พับเครื่องบินอ่าไหนใครพับเป็นแล้วยกมือ อ่าใครพับไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการพับเครื่องบินนะคะ พับยังไงพับเสร็จแล้วนะคะ เครื่องบินของเรานะคะ สามารถลอยอยู่บนอากาศได้นานแค่ไหนนะคะ ไหนใครอยากพับเครื่องบินกับครูบูแล้วบ้าง ยกมือ งั้นเรามาพับเครื่องบินกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเครื่องบินพับยังไง อันดับแรกนะคะครูบูก็จะพับนี่เลยค่ะ พับครึ่งก่อนนะคะ พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หงายกระดาษออกนะคะ นี่พับแบบนี้นะคะ นี่พับสามเหลี่ยมลงไปอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับนี่เลย พับแบบนี้ นี่พับแค่นี้ก็พอ นี่พับไปอย่างนี้ก่อนอ่ะ พับอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พับกลับมา แบบนี้ มีครึ่งหนึ่งอืมแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน แบบนี้เลย อ่าแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วครูบูก็จะ ทำโค้งๆนะคะ โดยการนี่ใช้ดินสอม้วน นี่เครื่องบินของครูบูม้วนปึ๊บนี่ ข้างหนึ่งก็เหมือนกัน อ่า เรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องบินของครูบูเด็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองบินกันนะคะ ว่าเครื่องบินของครูบูจะล่อนอยู่บนอากาศได้นานแค่ไหน เด็กๆก็ลองทำเหมือนครูบูนะคะ แล้วก็ไปลองบินกันนะคะ นี่ค่ะเครื่องบินเราไปลองบินกันเลยค่ะ ไป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้ไปลองบินกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องบินสามารถบินอยู่บนอากาศได้ เพราะว่า อากาศมีแรงดันใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เครื่องบินนะคะ มีปีกที่สามารถรองรับอากาศไว้นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ไปทดลองบินเด็กๆก็ทำปีกใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันจะได้บินได้นานๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูบูก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ้อก็จะมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของอากาศนะคะ คุณสมบัติของอากาศเนี่ยมีสองข้อนะคะ อากาศต้องการที่อยู่นะคะ และอากาศเคลื่อนที่ได้ เรามาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ อากาศต้องการที่อยู่ก็คือ อากาศเนี่ยมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ต้องการที่อยู่ยังไง เด็กๆเคยเห็นอากาศลอยได้ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นภาพไหม ว่าอากาศเนี่ยลอยยังไงถึงลอยได้นะคะ คุณครูก็จะบอกนะคะว่าทำยังไงจะให้อากาศเนี่ย มีที่อยู่ เรานำลูกโป่งนะคะ ไปใส่อากาศใส่ยังไงก็คือการเป่าอากาศเข้าไปในลูกโป่ง นะคะ จะเห็นว่าลูกโป่งลอยได้ เพราะลูกโป่งมีอากาศ อยู่ในนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่า อากาศที่เคลื่อนที่ได้ เหมือนเสมือนกับลูกโป่งลอยได้นะคะ นั่นก็คือเคลื่อนที่ได้จากข้างล่างสู่ข้างบน ส่วนที่เมื่อสักครู่นี้คุณครูบูนะคะ พับเครื่องบินให้นั่นคืออากาศเคลื่อนที่ได้ จากการ เหวี่ยง เครื่องบินไปไกลๆหรือการผลักเครื่องบินไปไกลๆนะคะ เครื่องบินสามารถเคลื่อนที่ได้ไปบนอากาศนะคะ นั่นคือการเคลื่อนที่ได้ของอากาศนั่นเองนะคะ
ดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูนินอีกนะคะ คุณครูนินได้รับมอบหมายในหัวข้อของความสำคัญและประโยชน์ของอากาศนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอากาศมีความสำคัญและประโยชน์อย่างไรบ้างเอ่ย ลองคิดดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกดูว่าตรงกับที่ครูนินจะพูดต่อไปนี้ไหมนะคะ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจ สอง พืชใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร สาม ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสม สี่ ช่วยในการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง ห้า ช่วยทำให้เกิดลมและฝน เรายังสามารถนำพลังงานลมมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และลมยังช่วยนำพาให้ฝนตกลงมา ช่วยในการทำเกษตรกรรมได้ด้วยค่ะ หก ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ เจ็ด ช่วยป้องกันอันตรายจากวัตถุนอกโลก แปด ทำให้สิ่งของใช้งานได้ เช่น ลูกโป่งพอง ทำให้ลอยได้ ลูกบอลเมื่อสูบลมเต็มก็สามารถที่จะเตะได้ ยางรถยนต์เมื่อสูบลมเต็มก็สามารถที่จะใช้ ขับรถได้นะคะ และข้อเก้ายังช่วยในการขนส่งสินค้าไม่ให้ได้รับความเสียหาย โดยการใส่ลมลงไปในถุง แล้วก็อัดถุงลมนั้นไปในกล่องหรือเรียกว่าบับเบิ้ลก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องให้เต็ม ก็จะช่วยลดแรงกระแทกนะคะ ไม่ให้สินค้าเสียหายได้ สำหรับครูนินก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปไปฟังการรักษาสภาพแวดล้อมให้ อากาศบริสุทธิ์จากคุณครูหมวยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับครูหมวยนะคะ วันนี้เด็กๆจะเรียนเรื่องการรักษาสภาพแวดล้อมให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอากาศสำคัญกับชีวิตเราอย่างไร อากาศนะคะเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ใช้ในการหายใจ เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองค่ะ คิดดูนะคะ หากอากาศมีแต่มลพิษ หรือมีแต่ความสกปรก สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็ต้องอยู่ไม่ได้ จะค่อยๆล้มหายตายจากไป ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูหมวยจะมาบอกวิธี การรักษาสภาพแวดล้อม ให้อากาศบริสุทธิ์อยู่เสมอค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ลดการปล่อยควันเสีย และสารพิษทั้งหลายเข้าสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ คือพยายามลดการปล่อยของเสีย หรือสารพิษทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันดำจากรถยนต์ หรือแม้แต่การเผาไหม้ต่างๆนะคะ ให้น้อยลง แม้รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากในยุคสมัยนี้นะคะ แต่เราก็ต้องช่วยกันนะคะ เพื่อให้อากาศดีขึ้นค่ะ สองนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้พร้อมอนุรักษ์ป่าให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะต้นไม้จะช่วยในการผลิตออกซิเจน เพื่อให้อากาศบนโลกเกิดความบริสุทธิ์อยู่เสมอค่ะ สาม นะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ระบุไว้อย่างเคร่งครัด ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ควันดำต้องไม่เกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดค่ะ และสี่นะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวกับจุดสาธารณะ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ หมายถึงการปลูกต้นไม้ให้กับพื้นที่ว่างเปล่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร รวมถึงพยายามสร้างแหล่งน้ำบริสุทธิ์ ให้เกิดการอยู่อาศัยของสัตว์ จะทำให้ช่วยอนุรักษ์อากาศได้อีกวิธีอย่างแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการรักษาสภาพแวดล้อมให้อากาศบริสุทธิ์ วันนี้ครูหมวยขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ